สาระปัญญาอ่อนแชงเดเลียมันจะทำให้มึงเดินได้ไม่ได้ได้ยังไงทำไมมันพุ่งลงไปแทงขามึงหรือไง ฮะ มันล่วงทับขามึงหักจะเดินไม่ได้เหรอใส่เฟือกสิหมอมี กระดูกปลูกได้กระดูกดามได้มันจะเป็นหาอะไรล่ะ ฟังปากจูนะจ๊ะปัญญาอ่อน อีนี่ท้าทายระบบ ได้กูจัดให้ สนทนาธรรมหรือมาด่าคนดูด่าคนดูจ้า สายสิญจน์ผูกข้อมือมีข้อดีอะไรบ้างครับไม่มีเลยจ้าแถมสกปรกเป็นเชื้อโรคอีกต่างหาก เป็นเชื้อโรคเป็นเชื้อราเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและเชื้อราไม่มีหาอะไรดีเลยสายสิญจน์ที่ข้อมือ สกปรกอึดอัด ใครจะมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์อย่าลืมนะ ใครจะมาฝึกปฏิบัติธรรมที่จะมาเจอกับอาจารย์เราจะเจอกันในวันอาทิตย์ที่ แปดมิถุนา เราจะเจอกันวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนาอาทิตย์หน้า อาคารหอประชุมหมอเสง รังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมอธรรมศาสตร์รังสิต เก้าโมงเช้า ถึงสี่โมงเย็น วันอาทิตย์หน้านะเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สามารถลงทะเบียนได้แล้วที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U A วงกลม S A T U อาหารฟรี ทุกอย่างฟรี เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น สามารถ ลงทะเบียนได้แล้ว อีกแค่อาทิตย์เดียวนะ อีกแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น รีบลงทะเบียนกันนะใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆขอสำรองที่พักไปโรงแรมได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันฟรี ลงทะเบียนที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุนะ A วงกลม S A T U วันที่แปดนะวันอาทิตย์หน้านะภาคปฏิบัติของเรานะมาเจอกันเยอะๆเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น คือเวลาเข้ามาไม่ต้องพิมพ์ซ้ำนะจ๊ะถ้าพิมพ์ซ้ำกูจะกระเด็นมึงออกจากห้องนะ ที่นอนฟรีไหมกูก็พูดอยู่ว่านอนฟรีถ้ามึงมาจากต่างจังหวัดไกลๆมึงงงอะไรไม่ได้ฟังเหรอ ข้าวฟรีไหม กูพูดว่าฟรีทุกอย่างมึงงงอะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวจะจะไปแล้ว เตือนไม่ฟัง ป่วนเป้ว เป้ว กูขอเวลากรองคนแป๊บนึงนะกูกำลังจะกระเด็นคนออกจากกลุ่ม กูจะนั่งดูใครปัญญาอ่อนใครพิมพ์ซ้ำกูจะกระเด็นออกจากกลุ่มให้หมด ถาวรนะ บันไดบ้านเขาบอกว่าให้เป็นเลขคี่ไม่ให้เลขคู่เกี่ยวกันไหมคะ ไม่เกี่ยวมันแล้วแต่มึงอ่ะมึงจะคู่ก็ได้จะคี่ก็ได้ ไม่ได้มีผลอะไรกับมึงอ่ะ โยม ขอคำแนะนำหน่อยพระองค์ทรงตรัสรู้อะไรหนอนมัสการครับพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดครับ มีพระทักให้เปลี่ยนเบอร์โทร ปัญญาอ่อน ใช่น้ำพริกสั่งในช่องนั้นได้เลยในเพจนั่นแหละ กินเจไหมครับวันพระไม่กินนะกูจะต้องกินทำไมกูอยากรู้ เพราะ ทำไมต้องกินเจ กินเพื่อ พรุ่งนี้ไปเจอกันหลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะโคราชเขาใหญ่ บ่ายโมงไปเจอกันเลย โคราชเขาใหญ่บ่ายโมงบ่ายโมงอุทยานหลวงปู่ทวด ใหญ่ที่สุดในประเทศอยู่ที่โคราช บ่ายโมงตรงไปเจอกันวันพรุ่งนี้ อย่าพิมพ์ซ้ำ ทำไมพญามารต้องแกล้งพระพุทธเจ้าในเมื่อรู้ว่าพระพุทธเจ้าคือคนที่สอนให้คนอื่นหลุดพ้น อ้าวก็เขาต้องการให้ขวางไม่ให้ให้ไม่ให้สอนให้คนหลุดพ้นไงก็เลยขวางไง มึงงงอะไรเนี่ย พญามารไม่กลัวบาปเอ้า แล้วถ้ามันกลัวบาปมันจะทำไหมล่ะโอ้ย กูเหนื่อยจังเลย เหมือนคนฆ่าสัตว์อ่ะมึงไปตั้งคำถามมันไม่กลัวบาปหรอกก็ถ้ามันกลัวแล้วมันจะทำทำหาอะไรล่ะ อีนี่ก็ถามอะไรไม่ได้เข้าใจหาอะไรเลยไม่รู้จักคิดบ้างหรือไง คนมันทำชั่วถ้ามันกลัวบาปมันจะชั่วทำไมล่ะ ก็ถ้ามันทำชั่วได้ก็แสดงว่ามันไม่กลัวบาปไง โอ้ยอะไรเนี่ย ถ้าไม่อยากมีความทุกข์และความสุข อะไรวะ พระพุทธเจ้าเกิดมา โอ้ยหลุดไปแล้ว สั่งน้ำพริกได้ช่องทางไหนบ้างครับก็ช่องทางที่มึงพิมพ์นั่นแหละสั่งได้ มึงจะสั่งช่องทางไหนล่ะที่มึงพิมพ์อยู่นะสั่งเลย อย่ามาถามเรื่องหวยกูนะ เดี๋ยวถ้าถามเรื่องหวยกูจะกระเด็นมึงออกจากกลุ่มไม่ต้องกลับเข้ามาอีกถาวรเลยนะ มึงจะปัญญาอ่อนกับปัญญาไปปัญญาอ่อนที่อื่นอย่ามาปัญญาอ่อนที่นี่ไร้สาระ กูปักตะกร้าหน่อยแล้วกันว่ะ ปักตะกร้านิดนึงอ่ะ ช่วยซื้อน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้า ช่วยซื้อน้ำพริกฉันในตะกร้าด้วยจ้าทุกคนน้ำพริกจ้าน้ำพริก ในตะกร้าจ้ากูเร็วๆจ้ากูจะไปแล้วจะกูเหนื่อย พรุ่งนี้กูตื่นตีห้าอีก กูตีห้ามาหลายวันแล้วเนี่ย ตีห้ามาหลายวันแล้ว เริ่มแย่แล้วตอนนี้ เป็นอาทิตย์แล้วตีห้าเนี่ยไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน เฮ้ย ไฟขาดไปรูหนึ่ง ตะกร้าจ้าทุกคนช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า ตะกร้า น้ำพริกจ้าน้ำพริกในตะกร้าจ้า น้ำพริกจ้าทุกคนช่วยซื้อน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกจ้าน้ำพริก น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าน้ำพริกอร่อยมากจ้าน้ำพริกอร่อยอร่อยเลยจ้าอร่อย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  น้ำพริกจ้าน้ำพริกทุกคนช่วยซื้อน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้าเร็วๆ ไม่ขายก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีแดกจ้า ใครจะซื้อไปซื้อที่ บ้านน้ำเงินก็ได้นะ บ้านน้ำเงินมีแบบส่งฟรีนะ บ้านน้ำเงินมีส่งฟรีนะน้ำพริก บ้านน้ำเงินมีส่งฟรีจากน้ำพริก แพงจัง ไม่ต้องแดก เรื่องเยอะ ไม่ต้องแดกเนาะ น้ำพริกจ้าน้ำพริกในตะกร้าเลยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้านี่จ้าน้ำพริกจ้าทุกคน น้ำพริกคนตื่นทำจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า ช่วยซื้อน้ำพริกด้วยจ้าเร็วๆน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้าทุกคนสามารถซื้อน้ำพริกได้เลยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้านี่จ้า กดในตะกร้าจะเลยจ้าหรือใครต้องการแบบส่งฟรีไปที่บ้านน้ำเงินคนตื่นทำจ้า อย่าพิมพ์ซ้ำ อย่าพิมพ์ซ้ำนะจ๊ะ อร่อยมาก พิมพ์ซ้ำพูดไม่ฟัง ถาวร น้ำพริกจ้าน้ำพริกในตะกร้าจ้าเฮ้ยกูเหนื่อยว่ะกูรู้สึกไม่ไหวแล้วว่ะกูรู้สึกแย่ลงเรื่อยๆน้ำพริกในตะกร้าจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า เผ็ดมากจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้ากดในตะกร้าจะเลยจ้าถ้าใครอยากได้แบบส่งฟรีสามารถไปที่บ้านน้ำเงินคนตื่นทำได้จ้า เหนื่อย วันนี้รู้สึกเหนื่อยแบบไม่เหลือแรงแล้วอ่ะมันเหนื่อยเกินไป พรุ่งนี้ตีห้าอีกวันหนึ่ง ใครจะซื้อน้ำพริกไปซื้อที่ช่องน้ำเงินได้นะ ไปซื้อที่ช่องน้ำเงินได้ ฟรีค่าส่งหรือจะกดในตะกร้าก็ได้ อ่ะไปแล้วทุกคนอนุโมทนาทุกคนด้วยนะขอตัว